เหลือแต่เช็คปั๊มแล้วบัดนี้
โอ้โห โอ้หัวฟัดหัวแขวนแล้วครับ อ้าวครับสวัสดีทุกท่านครับผมตอนนี้ผมอยู่กับ ผู้อาวุโสของผมครับ ซึ่งมีแต่ผมคนเดียวที่เรียกได้นะครับนั่นก็คือ พ่อใหญ่ตั้มหัวล้านนั่นเองครับ
เป็นพี่ปีเดียวหนึ่ง
คนอื่นเรียกนี่ต้องมีเลือดออกปาก
เตะขาดครึ่งเลย
มีหลายคนนะครับ FC พ่อใหญ่ตั้ม FC นี่หลังไมค์มาบอก
ว่า
เอ๊ะ พ่อใหญ่ตั้มนี่หายไปไหนมาตั้งหลาย หลายปีหลายเดือนนับ
โอ้หลายปีป้าบอกเขาแตกก็
ว่าบางคนเขาไม่ได้ดูประจำก็มีไง
เข้าใจ
ช่วงนี้ก็เลย
มัน ซุมื้อน่ะ คำว่าบ่ได้หายไปไสดอก ก็อยู่เรื่องรถแหละแต่ว่าเวลาต่างคนก็ต่างทำเวียกทำงานของไผของมันเนาะ หน้าเวียกไผหน้าเวียกงานมัน
เออ
มันสิบ่มีเวลามาตุ่มมาโฮมกันดอกนอกจากว่าหน้าฝนแล้วก็มีงานดีๆดี
<laughs>
ยังค่อยจะได้ไปตุ่มกัน
ช่วงนี้ก็ใกล้แล้วใช่ไหม
เออ
ใกล้แล้วใกล้จะได้ไปรวมตัวกันแล้ว
ไกลแล้วว่าแต่ว่าขี้คร้านแล้วซุมื้อ
ขี่ข้านนี่ขี่ข้านไปร่วมตัวให้ขี่ข้านเฮ็ดเวียก
ขี้คร้านขับรถ
<laughs> นานนานเหมือนกันอ้าวอยู่ดีๆครับมีสายเข้าแล้วครับ
พ่อโทรมา
โอ้พ่อโทรมาอ๋อเดี๋ยวปิดก่อนกัน เรียบร้อยครับ
บ่
พ่อโทรมานะครับตกใจหมดเลย นึกว่ากิ๊กว่ากักโทรมา ทุกวันนี้มีกิ๊กมีกักโทรมาหรือเปล่าพ่อใหญ่
บ่ไล่หนีมาแล้วกิ๊กกึกกักกักกึกกึก
ไล่เขาหนี
เออ
ป้าโถ หมดธรรมดาตัวนี้
ซุมื้อเฮาก็เฮ็ดโตดีแน่เนาะ
รักครอบครัวมันเนาะ
เออ
ครอบครัวไป
ครอบครัวก็
<laughs> ครอบครัวเจ้าของมากจิ
อ่ะก็เนาะครอบครัวเฮาก็ไว้ที่หนึ่งอยู่แล้วล่ะ
เนี่ย นะครับฟังไปนะครับหลายๆท่าน เทวิ่งงานปากบ่อครับ
จดเองครับโกงเที่ยวเอง
ขีดเองขีดเกินบ้างอะไรบ้างเนาะ
เออ ลงลืมไปแน่ติ
<laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าให้ขีดเองเนี่ยไม่มีขีดเกินหรอกมีแต่ลืมขีด
แม่น แต่ว่าก็ของที่ไปโกงเขาเป็นไปบ่ได้ว่ะ
เจ้าของ เจ้าของที่นี่เขาจะตั้งประเด็นไว้เลยว่าถ้าให้ขีดเองเนี่ยมึง มันต้องโกงกูแน่นอนอะไรอย่างนี้เนาะ
เออ
แต่ว่า
สำคัญรถดำเลยลืม
ความเป็นจริงแล้วนะครับ ลืมขีดครับ จริงๆอันนี้เรื่องจริงเลย ทีม คนทำงานอาชีพนี้เนี่ยซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะเป็น ทีมงานเสี่ยตั้มหรือว่าทีมงานทุกๆทีมงานนะครับ ตอนนี้ช่องของ เสี่ยตั้ม เป็นยังไงบ้างนี่ก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะครับตั้ม6ล้อดัมซิ่งสุรินทร์ Channel นะครับก็ไปกดติดตามได้
ถามว่าเป็นไงบ่ เงียบกริบ
คนติดตามเยอะขนาดไหนแล้วช่วงนี้
เอาตามความเป็นจริงอะ2,000 ซับ
2,000 sub แล้วนะครับโอ้ก็ถือว่าขยับขยายขึ้นมาเรื่อยๆครับ เพราะว่าเสี่ยตั้มนี่ไม่ค่อยได้ลงคลิป ไม่มีเวลา
เหมือนตีเล็กนะครับ
ถ่าย นะครับ ถ้าไปทั่วเหมือนผมได้นี่ก็ป่านนี้ สบายไปแล้ว คงไม่ต้องมานั่งหัวสายดอกเด็กอยู่อย่างนี้หรอกเนาะ
ไม่ต้องไปท้ายยังดอกท้ายแต่พูดเส้นกับตี๋เล็กตีกันก็พอแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเมื่อหลัง
ยามมื้อแรกก็เนาะให้มันตีกันในเบิ่ง
<laughs> เออแมน
บ่ค่อยได้ท้ายย้อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ล่ะ นอกจากว่างอีหลี
ปัจจุบันนี้เสี่ยตั้มนี่ นอกจากจะขับรถแล้วนะครับก็ยังมี อีกหนึ่งภารกิจเสริม
ธุรกิจ
นั่นก็คือ ไปอะไรนะ เขาเรียกอะไร
ไป ดูรถไปซื้อรถ แล้วก็ไป โอนรถโอนเอกสาร
มีทางไปดูไปดูให้เขาอย่างนี้แล้วก็ไปซื้อ
ซื้อรถ ไปส่งรถประมาณนี้แหละ
แล้วไปส่ง
ก็ในคลิปใน YouTube น่ะจะไม่ค่อยมีอะไรส่วนมากก็จะเป็นใน ขายรถบ้าง แล้วก็คลิปไปส่งรถบ้างเนี่ยประมาณนี้แหละ
นะครับก็จะมีสาระนะพูดกันตรงไปตรงมาเลยจะมีสาระกว่าตี๋เล็กสายมันนะครับเพราะช่องผมเนี่ย ตรงไปตรงมาครับเหมือนกันครับ สาระไม่ต้องครับผมเอามันอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะครับที่สนใจเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นเรื่องของรถมือสอง รถมือสอง6 ล้อ10 ล้อ กระบะบรรทุกแบคโฮ เทรลเลอร์นะครับ ครบเลย
ครบวงจรแหละ
ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทาง สำหรับทางเลือกนะครับเผื่อใครที่เห็นคลิปนี้แล้วว่าเอ้ย เสี่ยตั้มนี่เขาไปหารถ เผื่ออาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับไปเปิดเจอเปิดอะไร ติดตามไว้เนี่ยเวลาเขาไปเอารถมาไปดูรถ พอดูรถมาปุ๊บก็มารีวิวขายอย่างเงี้ย นะครับ อาจจะถูกตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ พระสงฆ์นิกรชาวไทย
สาธุ
<laughs> ก็จะได้ เป็นอีกหนึ่งช่องทาง วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้ว
เที่ยว 10 20 อีก สองเที่ยว40เฮ้ย30
โอ้อีก2เที่ยวได้30โอ้วิ่งงานใกล้ๆนะครับปากบ่อนี่เทตรงนี้เอง
นอนเว้นน้ำเลย
200 เมตรนี่ถึงไหมเนี่ย
ถึง
ถึงเนาะ200 เมตรนะครับไปกลับ400 เมตรน้ำมันวันหนึ่ง500หมดไหม
บ่หมดดอก
ไม่หมด ขวดเอ็ม 100
เติมอย่างเดียวหมดบ่หมดกระสังเติมอย่างเดียวอ่ะ
เติมอย่างเดียว
เอาไปชี้เหรียญน้ำแน่
<laughs>
เพื่อมีธุระ ขี่เหรียญฟ้าพวกนั้นเต็มกระบะอยู่
ขี้เด่นแน่ขี้หากิ๊กหากากแน่ แบบ
ขี่ไปซื้อ ขนมข้าวต้มกินไปสละ
อ๋อบอกซื้อเหล้าซื้อยานะบอ
ซื้อ
อันนี้ขาดบ่ได้แน่เนาะ
ยามแลงก็ โอ้ยามแลงก็ถอนเบียร์มือละกระป๋องไปสั่น มือใดมันหมานแน่ก็2-3 ขวด
<laughs>
มือใดมีหมู่นี่ยาวเลย
โอ้สงสัยวันนี้จะดึกแน่นอนละมั้งนี่
บ่ดึก มื้อนี้มีโปรแกรมกลับบ้านตะเวน
เป็นอย่าง อ๋อ เมียเป็นรอเป็นอย่างเกาะ
สารวัตรกำนัน
สารวัตรกำนันนะครับ
สองตำแหน่งกลับไปอสม.
อสมด้วยโอ้ สองตำแหน่งควบเลย สุดยอดดีเจหญิง นะครับถ้าเจหญิงดูคลิปนี้อยู่นะครับผม ก็อยากจะบอกว่า
ว่า
ผู้ชายคนนี้ครับ เขาไม่เคย คิดจะนอกลู่นอกทางครับ
ถ้าบ่ขีดเส้นไว้
อย่าเกาะ
ถ้าบ่ขีดเส้นไว้
แต่ว่าขีดเสร็จไหม <laughs> ได้ข่าวว่าวันนี้เจหญิงถูกหวยด้วยโอ้หมานี่ดีป่ะเจหญิง สุดยอดเลยสุดยอด
จัดหนัก ว่าโทรไปว่าให้เบียร์2 ขวดว่าซั่นว่า
เจ้าโทรไปถามนะ
เออ
เขาให้เบียร์เจ้า2 ขวด <laughs> ถึกเลขตั้งบ่ได้เงินตั้งบ่แม่นน้อยๆแหม่โอ้ย2 ขวดวันนี้แหม่
ที่ไหลดีเนาะ
สารวัตรทัดสารวัตรกำนันนะครับ สารวัตรกำนันตำบลแถวๆสะขุดนะครับ
สะกุดสะกุด
สารวัตรกำนันตำบลสะขุดเลยแม่นบ่
แม่
โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ
อนาคตจะเป็น
มันเป็นตำบลหรือเป็นเทศบาลอ๋อเทศบาลเนาะ
นายก เทศบาล
เทศบาล สะขุดนะครับ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
อนาคตนายกตำบลสะกุด
โอ้เดียน่าโคตรบ่โอ้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเนอะ ท่านนายก ตั้มครับเพราะว่า
เอา
มีราศีแล้วราศีจับแล้ว
ต่อไปก็สิหันไปแนวนั้นตัวบัดนี้
นอกจากราศีจะจับแล้วยังมีอะไรที่จับด้วยตอนนี้
ขี้ไข่
<laughs> สายฮาประจำทีมงานครับ ประจำวงการสายมันเลย นี่คืออีกหนึ่งท่านที่รุ่นบุกเบิกเลยนะครับ คนที่ติดตามผมแรกๆเนี่ย
จะรู้ดีสิ
ก็อาจจะไม่ได้ติดตามเพราะตี๋เล็กก็ได้อาจจะติดตามเพราะ ติดตามผลงานของเสี่ยตั้มก็ได้นะครับ
เฒ่าแก่เก่ายังถามหาอยู่อยากให้พ่อตี๋เล็ก อดีตโพนทอง
รุ่นบุกเบิกนะครับที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ผู้ใดที่เบิ่งคลิปแรกๆเลยที่รู้เลย
ในช่วงแรกๆเนี่ยเสี่ยนุเสี่ยอ้น เสี่ยตั้ม
ล็อก
แล้วก็
กี้ตี๋เล็กนี่เกือบพังกับตีนมาแล้ว
ป๋าอะไรนะ
จากรถซื้ออย่างจำซื้อบ่ได้
จำชื่อป๋าไม่ได้ที่ป๋ารถแรงๆเนี่ย
เดก้าสีน้ำเงินเท่าซิ่งนะ
ฉายาเท่าซิ่งประจำช่องผม นะครับถ้าใครจำได้ก็ช่วย เม้นเตือนความจำด้วยนะครับ นี่ถึงที่เทแล้วคุยกันแป๊บเดียวได้2เที่ยวเนี่ย10 นาทีได้2เที่ยวครับ เนี่ยดูสิครับ ชั่วโมงหนึ่งมี60 นาที ก็ เฉลี่ยแล้วก็ อยู่ประมาณ10 กว่าเที่ยวนี่นะครับ
ก็จะไปให้จอดขี่จอดเยี่ยวได้บ่
เอาก็เนี่ยผมเปิดคลิปผมยังไม่ได้หยุดเลยนี่10 นาทีได้2เที่ยวแล้วเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ พิกัดของความมันนี่อยู่บ้านโคกเพชร ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเสี่ยตั้มเองแล้วก็ทีมงาน น้องปันปัน 100% นะครับ บ้านโคกเพชรตำบล
เดี๋ยวนี้ไปอยู่บุรีรัมย์เต็มตัวเลยบ่ย้ายไปแล้วมันบ่เนี่ย
ยะวึก ย้ายไปแล้วครับ
โอ้คนบุรีรัมย์
ผมย้ายไปนี่เพราะว่า ไม่ได้ย้ายไป ทีแรกไม่ได้ย้ายไปเพราะว่าเราอยากจะย้ายไปโดยไอ้ธรรมชาตินะก็คือ
ย้ายไปเอาอย่าง ย้ายไปเอาตำแหน่งนี่
ย้ายไปเอา
ตำแหน่ง
ทะเบียนย้ายไปเอาทะเบียนหาทะเบียนลง
ย้ายไปเอาตำแหน่งกับว่าโลตำแหน่งคน อย่างก็คนสามี
เราย้ายไปทีเดียวนี่คุ้มเลย ย้ายจาก ชุมพลบุรีไปอยู่แคนดงแล้วผมเนี่ยบ้านเลขที่ผม ตอนนี้ผมยังจำบ้านเลขที่ไม่ได้เลยไม่เคยท่องสักที <laughs> บ้านเลขที่ที่ย้ายไปเนี่ยอยู่กับวุ้นเส้น
อยากรู้อะไรนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปความลับตี๋เล็กมีอยู่กับผมนี่เยอะแยะมากมาย คอมเมนต์ใต้คลิปไปเลย
อยากรู้อะไร
อยาก รู้เรื่องอะไร
ให้ถามเสี่ยตั้มได้เลย <laughs> ตอนนี้นี่หัวสั่นดอกแดกดอกแดกไปหมดแล้ว
รถมันหยุ่มดีเลย
นิ่มมาก
เพราะเป็นลูกหมากล้มบนระหว่าง
เสี่ยเปานี่ก็จ้วงเอาจ้วงเอาครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะได้ ไปร่วมงานนะครับ เจ้ายอดอัศวินผมนี่ก็วิ่งอยู่นู่นแหละ แคนดงนู่นแหละ
รอเลยบ่ ปล่อยให้ ยอดอัศวินเขาเกียร์กี่ตมหมดก่อน
ท่อลั่นอยู่คันเดียวตอนนี้
มันบ่แม่นหยังดอกมันบ่แน่ใจคันว่างก็ได้ไปคันบ่ได้ว่างก็บางเทื่อก็บ่ได้ไป
ตอนนี้ก็ยัง
วันที่18ก่อนวันที่18ต้องไปเอาหัวลากอยู่ระยองอีก16 คัน
น่า
หัวลาก ถ้าถึงบ้านแล้วน่าจะตกไปคันละ500,000กว่าบาท น่าจะนะ
หัวลาก
เออหัวลากแต่ว่าบ่ทันได้ฮู้ว่าเป็นรุ่นใดเพราะว่าบ่รู้
อันนี้ก็รอ ต้องไปรอติดตาม
ก่อน วันที่18นะครับ
ไปรอติดตามนะครับใน ช่อง ตั้มรถดำ รถดำอะไรนะ รถดำซิ่งสุรินทร์บ่รถดำสุรินทร์
เออ
Channel
ตั้มหกล้อดัมซิ่ง
ตั้มหกล้อดำซิ่งสุรินทร์
สุรินทร์ชาแนล
Channel นะครับ ไปกดติดตามไปค้นหากันได้ ดูหน้าตาดีๆนี่ โอ้ฝั่งนู้นเขาจอดคุยกันแล้ว
เอ้ยเขาที่
อ่ะพอหอมปากหอมคอครับ
ตกแรงมา
เผื่อใครหลายๆคนก็จะ เมื่อกี้ยังไม่ขีดเด้
ฉีดแล้ว
ขีดแล้วบ่ เอาเผื่อใครหลายๆคนอาจจะคิดถึงเสี่ยตั้มนะครับหรือว่าพ่อใหญ่ตั้ม ของผม
ไม่ได้หายไปไหนดอก
ก็หลบๆซ่อนๆอยู่ในป่าเนาะ
เออแค่บ่ค่อยมีเวลาออกไปเพ่นพ่านในกรุงในเมืองนี่เขา
ดีแล้วดีแล้วช่วงนี้
สถานการณ์โควิดนะครับ มัน ไปไหนก็ลำบาก
ฝากบอกอะไรกับพี่ๆน้องๆหน่อย
รีบไปฉีดวัคซีนก่อนที่จะตายกันหมดนะครับ
วัคซีนมาแล้วบอก
จาก
<laughs> อ้าวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ